สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรินเดเระจังกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่ในเกม The Sims สี่ กับ Challenge ที่มีชื่อว่า ร้อย Baby Challenge มีลูกให้ได้ หนึ่งร้อย คน เรามาฟังกติกากันก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ห้ามใช้สูตรโกง ข้อที่สอง ห้ามตั้งครรภ์กับซิมคนเดียวกัน ข้อที่สาม ห้ามแต่งงาน ข้อที่สี่ ห้ามใช้บริการพี่เลี้ยงเด็ก ข้อที่ห้า ห้ามทำงานนอกบ้าน ข้อที่หก ลูกที่โตแล้วสามารถย้ายออกจากบ้านได้ค่ะ รินเดเระจัง ก็หลังจากที่ฉันย้ายเข้ามาที่บ้านหลังใหม่ ฉันเองก็อยากจะเปลี่ยนลุคตัวเองด้วย วันนี้ก็เลยทำสีผมสีบลอนด์สว่าง เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ก็ดูลุคผู้ดีอังกฤษเลยเนาะ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ยอมก็ได้ค่ะ พุดดิ้งยอมก็ได้ อ่า ทำผมสีบลอนด์นะคะทุกคน สวยมาก ดูสิ หันซ้ายหันขวา นี่ อืม ก็ไหนๆเราก็เข้ามาแต่งพุดดิ้งแล้วใช่ไหมคะ พี่รินก็เลยคิดว่าเราจะเปิดหน้าสดพุดดิ้งค่ะ ดูซิว่าสาวสวยหน้าบาร์บี้คนเนี้ย ถ้าเกิดว่าหน้าสดเนี่ยจะเป็นยังไง คือย้อนกลับไปดูคลิปแรกของพุดดิ้งเนี่ย ตอนนั้นคือแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดแต่ละชุดใช่ไหมคะ ยังไม่เคยเอาพวก mod เนี่ยออกซิมที่แบบเป็นซิมดั้งเดิมก่อนที่จะแบบแต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยเป็นยังไง ลุ้นใช่ไหมคะว่าจะสวยแบบที่เห็นหรือเปล่า ต้องเข้าไปดูชัดๆก่อน นี่คือหน้าที่แบบว่าโมมาอย่างดีนะคะ <laughs> พี่ลินโมหน้ามาอย่างดีเลยแบบว่าชอบสไตล์นี้เนาะซิมแบบดูเหมือนตุ๊กตาอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็เป็นพวก skin ผิวที่พี่ลินมีนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่ามันเยอะมากๆ เพราะพี่ลินเนี่ยเจ้าแม่โหลดเลย <laughs> โหลดมาเยอะมากอ่าของพุดดิ้ง skin อันนี้เหรอ โอเคลองเอาออกดูนะ เฮ้ย คุณแม่ คุณแม่คะเอ่อแล้วก็ skin อันนี้ไฝ ไฝใต้ตาของพุดดิ้ง แล้วก็เราจะลบ makeup นะคะ เครื่องสำอาง Oh my god นี่คือหน้าที่แท้ true ของพุดดิ้ง คือพี่รินแต่งทรงจมูกนะคะ เนี่ยเห็นปะ แต่งมาสวย อันนี้ไม่ใช่จมูก skin นะคะ ปรับเปลี่ยนเองเลย แล้วก็ปากก็ปากประมาณนี้ ตาก็แบบนี้นะคะ นี่คือหน้าสดพุดดิ้งค่ะ <laughs> โอเค เราจะกด เอ่อ กดย้อนกลับไปนะคะ โอเค ย้อนกลับไปเรื่อยๆ นี่เพิ่มไปเรื่อยๆ กลับมาเป็นบาร์บี้เหมือนเดิมแล้วค่ะ <laughs> อ่ะ เรามาดูชุดที่พี่รินเลือกให้พุดดิ้งนะคะ วันนี้เราจะสายหวานๆค่ะ ใส่ชุดนี้ จะได้แบบมีมุมถ่ายรูปสวยๆที่บ้านหลังใหม่ ย้าย เค เอฟ ซี กับ แมคโดนัลด์ เนี่ยออกจากบ้านแล้วเนาะ เพราะว่าเราเตรียมที่จะปั๊มลูกคนต่อไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูน้องคิดแคทกันก่อนเลยนะคะ จะเรียงตามอายุเนาะ ตอนเด็กก็น่ารัก โตมาก็น่ารัก ชุดประจำวันเราก็จะเลือกเป็นชุดนี้ค่ะ ต่อไปชุดนอน แล้วก็ชุดว่ายน้ำค่ะ เราเลือกไว้สามชุดเนาะ แล้วฝาแฝดคิดแคทนะคะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ค่ะ ลูกคนนี้เป็นพ่อมดนะคะ ก็เลยมีความแบบว่าแฟนตาซีสูง ผมสีฟ้า ดวงตาสีฟ้า พี่ก็เลยเลือกชุดสีฟ้าให้กับน้องด้วย อันนี้เป็นชุดในเกมนะคะ ตอนมีอีเวนต์อะไรสักอย่างอะ อีเวนต์ความตายอะไรสักอย่างหัวกะโหลก ชุดนอนครับ นี่ลายเวทเลย แล้วก็ชุดว่ายน้ำครับผม อ่ะ จะบอกว่าฟันน้อง อ่า <laughs> สาวน้อยคนต่อไปนะคะ น้องกระตุยน้อย <laughs> ชูก้าค่ะ เลือกทรงผมแบบ แบบเดียวกับวัยเด็กเลยนะคะ มีไฮไลท์สีชมพู มีความ Blackpink in your area <laughs> โอเค ก็ใส่ชุดคิตตี้นะคะ เป็นชุดนี้ มีชุดประจำวันเนาะ ต่อไปชุดนอนค่ะ น้องจัดฟันด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูฟันด้วย แล้วก็ชุดว่ายน้ำค่ะ อ่าฮะ ฟันกระต่าย หมาล่ากับอเซลลงเปาเนี่ยนะคะ น้องมีความแบบ มีความจีน มีความไชน่านะคะ โอเค skin อันนี้เกมเขาสุ่มให้พี่ก็เลยเลือกอันนี้เลย ชุดประจำวันเราจะเลือกเป็นชุดนี้ครับ แล้วก็ชุดนอนเลือกไว้สองชุดเนาะ ต่อไปเสี่ยวหลงเปาครับผม เหมือนกันมากเลย เป็นแฝดที่เหมือนกัน คือหน้าเหมือนกันก็เลยเลือกทรงผมเหมือนกันด้วย แล้วก็ชุดนอน พุดดิ้งทำงานอะไรคะ ก็ยังเป็นฟรีแลนซ์เหมือนเดิมนะคะ ยังวาดภาพเหมือนเดิม ถ้าทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้ก็จะจำได้ว่า ตอนแรกเนี่ยพุดดิ้งไม่มีเงินเลยค่ะ อยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆเนาะ ก็วาดรูปขายมาตลอดเลยค่ะ วันนี้ก็เลยกลับมาวาดรูปซะหน่อย มาดูฝีมือวาดรูปของพุดดิ้งกัน จะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย โอเค วาดเสร็จแล้วนะคะ รูปอะไรเนี่ย ซอมบี้เหรอคะ ซอมบี้กำลังแบบแว่ตรงนี้เป็นสมองหรือเปล่า ก็แล้วแต่คนมองเนาะ <laughs> เป็นตัวการ์ตูนอะไรสักอย่าง โอเค เราขายให้นักสะสมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราวาดใหม่ค่ะ เอ่อ เอาวาดภาพแบบเหนือจริงเลยดีกว่า อ่า ตัวเล็กทำอะไรอ่ะ เชียร์ลงเป้า โอเค วาดภาพขาย part นี้อย่างที่บอกว่าเราจะมีลูกเพิ่มนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสมาชิกมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คนใช่ไหม แปลว่ามีได้อีกสอง เก้าสิบห้า ก็เป็น เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เฮ้ย ยังไม่อยากรีบมีเลย เอ้า ใครโทรมา หาตัวคนโกง ครูจับได้ว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนี่ยแอบดูคำตอบของนักเรียนคนอื่น ใจก็อยากให้เขาสอบใหม่อีกรอบนึง อืม พี่ชอบให้อภัยคน อ๋อ วาดรูปแมว รูปนี้เคยเห็นพุดดิ้งวาดแล้ว เอ่อ ไปดูเด็กๆดีกว่า น้องทำอะไร คุยกับแมว กอดกอดกอด พูดพร่ำอ๋อกอดในน้องกอดกอดกอด พูดพร่ำกับน้องแมว ก็เออเหมือนกันเกิน มาตรงนี้เลย เล่นตุ๊กตา ให้หมาล่ามาเล่นด้วยนะคะ พุดดิ้งได้วาดภาพอ๋อภาพโบแดงเลยเหรอ ขายแกลเลอรี่เลยค่ะ โอเค วาดต่อวาดต่อ เอาเป็นภาพวาดแนวคลาสสิกแล้วกัน อ่า ถ้าเกิดว่างานของพุดดิ้ง ได้ไปโชว์ตามสถานที่เนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีแบบว่ารางวัล คือได้รับแบบรางวัลด้วยนะ แม่ครับ ผมยังไม่มาบ้านหลังนี้เลย จริงเหรอ แม่ก็จำไม่ได้ โอ๊ย ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นชีสแบบ ลอยได้นะคะ ไปวาดภาพต่อดีกว่า อืม น้องมากินแอปเปิล น้องแต่งตัวอะไรคะเนี่ย <laughs> มีความมุ้งมิ้ง บอกแล้วบ้านหลังนี้ถ่ายรูปสวย ถ้าหามุมสวยๆ คือแบบถ่ายรูปแบบเพียบได้เพียบเลยอะทุกคน มุมโซฟาก็สวยนะคะ วาดรูปต่อ อ๋อ มาซิทอัพ ไม่กินแอปเปิลแล้วเหรอ อาบยาพิษหรือเปล่า <laughs> บ้านน่ะแอปเปิลคาราเมล คุณแม่วาดภาพต่อ ไม่มีใครแวะมาแถวบ้านเราบ้างเลยเหรอคะ เราลองไปหาไหมเผื่อเจอแบบใครสักคน เขาคือใคร เดี๋ยวนะเขาจะไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เอเลี่ยน เอเลี่ยนมา เจอ เจอเอเลี่ยนที่เมืองนี้ด้วยเหรอ พูดหวานล้อมให้สนับสนุน แผนปฏิบัติ ให้รวมพลสายกิน มาทำอาหารกันเถอะ ชุมชนนักดื่มโน้มน้าวให้มันดื่มกันเถอะ <laughs> โอเค อนุรักษ์น้ำดีกว่า เพราะว่าเราจะประหยัดน้ำนะคะ เราจะอาบและกินน้ำฝนค่ะ มาทักทายเขา เฮ้ย ตัวสีฟ้าด้วยค่ะ แถมมีรอยที่ร่างกายด้วย โอ้พุดดิ้ง ไม่เคยได้ผู้ชายธรรมดาค่ะ บอกเลย อ่ะ ชวนเข้าบ้านนะคะ <laughs> ชวนเข้าบ้านเลยเหรอ เราจะทำอะไร โอ๊ย เดี๋ยว พุดดิ้ง พุดดิ้งไปตีเขาทำไมอะ <laughs> พุดดิ้งไปตีเขาทำไม เขา เขาไม่เห็นด้วยเหรอคะ เอาขำเฉยเลย โน้มน้าวมาอีกรอบนึง นี่เธอจะตีฉันทำไมเนี่ยฮะ
Oh, Tiru.
<laughs> ก็ พุดดิ้งโคตรโหดเลยอะ คือกะว่า
Pifitau Felinus.
ทุบหัวเขาแล้วลากเข้าบ้านเลยเหรอคะ
Yethruya. Brohare Azib.
ใจเย็นๆ แต่ว่าดีนะที่แบบไม่ได้เกลียดขี้หน้ากัน
Gishaw. Tribnathenib.
โอเค เราจะ
<laughs> Benarla Deroy.
เฮ้ย ชวนออกเดทได้แล้วเหรอคะเล่าเรื่องเหลือเชื่อให้เขาฟังแล้วกัน
Ablish. Runa.
คิวปิดคิวปิด
Kush.
พุดดิ้งมีคิวปิดอยู่ นี่เธอไม่ตกใจฉันงั้นเหรอ
Jalurba Rinka.
จะบอกว่าพุดดิ้งอ่ะเจอมามากกว่านี้อีก
Yawada Zomas?
แค่นี้จะตกใจอะไรคะฮะยิงคิวปิดใส่เลย อ๋อ ฉันเหมือนตกอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่าง ใช่แล้วค่ะ คุณตกหลุมรักพุดดิ้ง อ้าว bye bye เดี๋ยวนะ เขาไปเฉยเลย พุดดิ้งเอ้ยเอเลี่ยนเหรอคะ หลงไหลในสิ่งแปลกปลอมนะคะ จากการพบมนุษย์ต่างดาวเอ้ยตามค่ะ ตามผู้ค่ะ เราอย่าปล่อย เราอย่าปล่อยให้เขาไป พุดดิ้งตาม ปั่นจักรยานตามเลย <laughs> ปั่นเร็วๆ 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 อาจจะเป็นลูกครึ่ง
Espina Flenfa?
เอ่ อ เอเลี่ยนนางเงือกก็ได้นะ
Me?
เออ มีความเป็นไปได้นะคะแต่พี่ลิโรดเขามาในแกลเลอรี่
Wadissa. Yashona.
แล้วก็มันก็มีบอกว่าแบบเขาเป็นเอเลี่ยน
Hamib Tivar.
เป็นนางเงือกอะแปลว่าน่าจะเป็นลูกครึ่งนะคะ
Enzanu Craney.
สามารถหายใจใต้น้ำได้
Raya
ไปเอาดินน้ำมันมาจากไหนอะขอยืมเงิน
Gaba Arble. Suba Whip.
ขอยืมเงิน
Bini.
<laughs> เออเราจะยิงคิวปิดไปใหม่อีกรอบนึงขึ้นไหม
Washa Zabris. Baribi Damse. Plus Wangle?
Nivet.
อ๋อไม่มีอะ มีแต่มุกเสี่ยว
Chow.
พุดดิ้งเล่นมุก
Neeb. Natribna.
ฉันไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอก
Varobe.
นี่เธอรวยจะตายอะยังมาขอยืมเงินฉันอีก เขาเรียกว่าซื้อใจไหมล่ะแค่หยอกเฉยๆเองอะ
And Loy. Sharuna Anaburferic.
ลองจีบดูแล้วกันนะคะเอ่อเขารู้สึกว่ามีเสน่ห์เกินห้ามใจเรามาดูมุมมองพุดดิ้งนะคะ
Ours Wadissa Babata. Webijel.
เอ้ยเขาเขินจนหน้าแดงแล้วอะ ให้ลูกเดินลงมา
Kelna.
มามีค่ะอ่ะอ่ะมามีใครมาที่บ้านอะ <laughs> เด็กๆคือแบบว่าตกใจตกใจ เราจะจีบผู้ชายคนนี้นะคะ เพราะว่าเราพร้อมที่จะตั้งท้องกับเขาค่ะ
Grebo.
ไม่รู้ว่าลูกที่คลอดออกมานั้นเนี่ย
Merkel Zira?
จะเป็นยังไงนะคะ <laughs> จีบใหม่อีกรอบหนึ่งให้เด็กๆอ่าเดี๋ยวนะคะ
Bashishi Wesabi. Sombizi.
เด็กๆนอน โอเค เอ็ม แอนด์ เอ็ม ก็นอนอยู่ เสี่ยวหลงเปายังไม่ได้นอนเลย หิวแล้วก็ขับถ่าย เสี่ยวหลงเปาใช้ห้องน้ำอยู่นะคะ เราจะวูฮูกันที่บ้านหลังใหม่ด้วย
Burl.
เขาจะเดินไปไหนอะจะไปดูน้องเสี่ยวหลงเปาเหรอ อย่ามาทำอะไรผมเจอนะ กำลังนั่งเอ้ยอยู่อะเอาโน้มน้าวต่อไปให้เขาอนุรักษ์น้ำนะคะ
Tum Bafatamor.
เออตัวเล็กออกมาแล้วค่ะคิดแคทไม่ไปนอน
Sikafu.
ให้คิดแคททำการบ้านแล้วกันนะคะ
Jusha. Dernoy.
Ooh.
เดี๋ยว นะ
Dernoy Flus.
แล้วก็เอ่อเสี่ยวหลงเปาไปหยิบป๊อป
Abini Dermid.
Yes.
คอร์นนะคะ จะต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ จูบแรกนะคะ <laughs> โอเค สำเร็จค่ะ พร้อมแล้วค่ะ สอนถักทอ เออ ถัก knitting ก่อนไหม โอ้ยง่วงแล้วอ่ะ จะขึ้นไปดูห้องไหม <laughs> ถามพวกขึ้นไปดูห้องไหมเนี่ยนะ
Come on.
ชวนเขาค้างคืนสิ
Canoe.
นี่ไงขอให้ค้างคืนด้วย นี่ก็ดึกแล้วนะ นอนที่นี่แล้วกันเนาะ เออ ง่ายดี ค้างคืนงั้นเหรอ ฟังดูไม่เลวเลยนี่ ไปค่ะ เราไปค้างคืนกัน นี่เราชวนกันวูฮู้เหรอ หรือชวนกันทำอะไรอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผิดห้องค่ะคุณแม่ ผิดห้องค่ะ ไม่ได้จะมาวูฮู้ซะหน่อย มาสอนผู้
Makosa.
ถัก knitting เนี่ยทำอย่างนี้
Gabahorn Brab.
เอามือใส่เข้าไปอย่างนั้น
Ah, low.
โอ้ย ฉันทำไม่ถนัดเลยอะนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์งั้นสินะ เออไม่ได้เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์หรอก มันคืองานฝีมือ ก็นี่ไงเขาเริ่มเริ่มถักไปแล้วนะคะ เอามีความโรแมนติก ไม่ได้จะแบบว่าจูบแล้วก็วูฮู้เลย มีความสอนนะคะ สอนเขา โอ้นี่เขาเรียกว่า handmade สินะ ใช่ อ่ะอ่ะนี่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 ใส่เข้าไปทางนี้ เออ นั่นแหละ ดูน่ารักดีอ่ะ มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนขอเข้ามานั้นมากๆเลยนะคะ ว่าถ้าพุดดิ้งมีครบหนึ่งร้อยคนแล้วเนี่ย อยากให้พุดดิ้งเลือกผู้ชายสักคนที่เธอเคย เอ่อ เคยบูฮูด้วยเนี่ย ใครสักคนนะคะ มาอยู่กับเธอจนแก่เฒ่า ซึ่งพี่ลินเองก็ไม่รู้ว่าพุดดิ้งจะเลือกใคร แล้วพี่ลินก็ไม่รู้ว่าตัวเองเลือกใครอ่ะ อืม จริงๆความสัมพันธ์แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะอธิบายยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า challenge นี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีลูกให้ครบหนึ่งร้อยคน แต่บทสรุปแล้วถ้าพุดดิ้งมีสามีเป็นตัวเป็นตนแบบว่าที่จะอยู่กับเธอดูแลเธอก็ดีนะ อืม <laughs> ทุกคนนึกภาพผู้ชายที่พุดดิ้งเคย เคยเจอนะคะ ใครจะเป็นคนนั้นกันนะ โอเค เราจะไม่นั่งถักกันแล้วค่ะ เสียเวลา อ้าว ไหนบอกว่า <laughs> ไหนบอกว่า ก็พุดดิ้งง่วงนอนทุกคนดูดิเอานะ น้องนอนผิดห้อง เรายังไม่ตั้งเตียงนะคะ ยังไม่ตั้งว่าแบบเตียง เอ่อ ของใครเป็น เป็น เป็นฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ย มีคนที่นอนห้องตัวเองถูกนะคะ โอเค พี่ดินขอจัดตั้งเตียงนะคะ ฝั่งขวาให้ชูก้า ฝั่งซ้ายให้กับคิทแคทนะคะ ซึ่งคิทแคทนอน นอนถูกแล้ว เดี๋ยวคิทแคท ส่วนเตียงนี้นะคะ เป็นของ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอาพุดดิ้ง อ่ะ คุยกับลูก เดี๋ยว ภารกิจของเรา ภารกิจของเราคือการพยายามมีลูก ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวผู้กลับ ผู้ไปไหนแล้ว <laughs> แม่เพลีย แม่ไม่ไหว แม่ต้องการนอน ทำไมตัวเล็กไม่ไปนอนล่ะ ฮะ แม่ไม่ยอมไปส่งเข้านอน ไป แต่พี่ไปส่งเองนะ <laughs> น่ารักจังเลย เออ ไปส่ง ไปส่งน้องเข้านอนไป อืม เดี๋ยวนะคะ ทำไมยังอยู่ห้องนี้ ไม่ได้นะ โอ้ พุดดิ้งว่าทำไมมาที่นี่ไม่ได้ เด็กอยู่นี่เอง นั่งทำการบ้านในห้องแม่ เราไม่ได้ล็อกห้องนะคะ ลูกๆก็เข้ามาได้อะ ไปปั้นดินน้ำมันอีก อ๋อ พุดดิ้ง ไม่ไหวแล้วค่ะ เออ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งไป อ๋อ ฉันเองก็ง่วงนอนจะแย่แล้ว จะไปนอนเตียงไหนอะ เพลียกันหมด เพลียกันหมดเลยค่ะ โอเค เปลี่ยนชุด เอ้ย ใส่ชุดเอเลี่ยนจริงด้วย และในที่สุด เราก็วูกันได้แล้ว สักที พยายามอยู่นานมาก ด้วยห้องพาสเทลมุ้งมิ้งของพุดดิ้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย โอเค เร่งระดับเลย ก็คงจะนอนที่นี่แหละ เอาผู้ชายไม่นอนค่ะ ทำไมอ่ะ เอ้ย ฉันกลับดีกว่า <laughs> กลับเฉยเลย โอ้ ถ่ายรูปห้องพุดดิ้งค่ะ อุ๊ย แอบถ่ายอ่ะ ได้ไงอ่ะ ดูเหมือนเขาง่วงๆอยู่นะ เด็กๆเป็นไงบ้างคะ ตื่นตีสี่จริงๆตื่นแต่เที่ยงคืนแล้วเนาะ แต่ก็มีแถบสีเขียวอยู่ ทำการบ้านยังไม่ทำการบ้านอีกนะ ตัวเล็ก มาดูทีวี <laughs> แล้วนี้ทำเสร็จหรือยัง โอ้มอมแมมเกินนะคนเรา โอ้ <laughs> เดี๋ยว ผมเปลี่ยนสวยเลย อันนี้ที่เกมส่งมา <laughs> สีบอลพี่เล่นเปลี่ยนเป็นสีดำไง ก็แบบว่าก็ชื่อจีนซะขนาดนั้น เงือกแม่ของน้องอ่ะก็ผมดำด้วยไง แต่น้องได้พุดดิ้งมา เราอยากเปลี่ยนผมดำอ่ะ <laughs> โอเคอาบน้ำให้นะคะ เสี่ยวหลงเป้า โอ้ หมาล่า โอ้สุขอนามัยหมาล่า โอเค เดี๋ยวเราอาบน้ำให้หมาล่าด้วยนะคะ อาบให้เสี่ยวหลงเปาก่อน มานี่เลยตัวเล็ก มานี่เลย มานั่งดูทีวีอะไรตรงนี้ โอเค เสี่ยวหลงเปาหิวมาก น้องใช้กระโถนด้วย โอเค ทั้งหิวทั้งโอ้โหใจเย็นๆนะ เลี้ยงเด็กแป๊บหนึ่งนะคะ คุณแม่ยังไม่ตรวจครรภ์เลยเชื่อปะ โอ้นี่ก็ผมบลอนด์อีกแล้วหมาล่า คุณแม่ยังไม่ตรวจครรภ์เลย ยังไม่รู้เลยว่าท้องหรือเปล่า เดี๋ยวทำการตรวจครรภ์ด้วย แล้วอาบน้ำให้เต้าเด็กก่อน นี่ อาบน้ำถูสบู่ โอเค <laughs> เป็นไง ฮะ สะอาดหรือยัง ใกล้แล้วครับ โอ้ฟันหล่อด้วย
Oh.
อ่า ทราวิส สกอตโทรมาไม่เอาไม่รับไม่รู้จัก จำไม่ได้ ไม่รู้เคยมีลูกได้หรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว เร่งระดับสามเลยนะคะ ไข่มุกอยากจะมาเที่ยวเล่นที่นี่ โอเค ตอบตกลงไปเลยนะคะ นี่ หล่อแย้วหล่อแย้วเป็นคนละคนเลย เอ่อ ใครว่างบ้างมาเช็ดถูหน่อยทำความสะอาด ฝึกเด็กๆไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบพี่เรนแบบใช้ให้ลูกๆ อ่า เช็ดพื้นกวาดบ้านถูบ้านหรือว่าล้างจานเนี่ยแปลว่าแบบ อ่า ไม่รักนะ <laughs> คือรักนะ ก็ต้องฝึกไว้ เด็กๆต้องทำนะคะ อ่า เราท้องค่ะทุกคน สัมผัสได้ถึงชีวิตน้อยๆ หิว อ่ะ อุ้มไป ไปกินข้าว โอเค คุณแม่ก็ยังไม่เปลี่ยนชุดค่ะ ยังคงใส่ชุดคลุมท้องอยู่ กลัวเขาไม่รู้ว่าท้อง เดี๋ยวเราทำอาหารไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะ ทำอาหาร อ่า อันนี้อาหารจีน เฝอ พุดดิ้งเคย เอ้ย จิ้งหรีดป๊อปหรอ เฮ้ย จิ้งหรีดทอดอะนะ จะต้องมีแป้งจิ้งหรีดค่ะ โอเค โอเค เรามีจิ้งหรีดอยู่ เดี๋ยวเราเอาอาหารให้ลูกก่อน ให้น้องกินซีเรียลนะคะ นี่ ดูจิ้งหรีด แป้งจิ้งหรีด ให้อาหารจิ้งหรีดนะคะ เก็บแป้ง เก็บเชื้อเพลิง แล้วก็ฟูมฟักนะคะ นี่ <laughs> เราจะได้ทำจิ้งหรีดทอดค่ะทุกคน การเก็บผลยังไม่พร้อมเหรอ ฟูมฟักมันก่อนแล้วกัน เจ้าจิ้งหรีด เคยกินไหม จิ้งหรีดทอด จิ้งหรีดทอด ไปไหนล่ะ นี่ เรามีแป้งจิ้งหรีด เคยทำง่ายจัง จู่ๆก็เป็นไข่เจียวแล้วงงนะเนี่ย อยากรู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงอะ จิ้งหรีดป๊อป เออ น่ากินหรือเปล่า โอ้ ตอนนี้เอ่อเริ่มเริ่มแบบว่า ตั้งท้องนะคะ หนมนมกับหุ่นก็จะดูใหญ่ขึ้น ของขวัญที่ไม่น่ายินดี อืม ให้ยินดีหน่อยสิ ได้รับของขวัญมาว่าหนูไม่อยากได้นี่คะ หน้าอกก็จะ <laughs> ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็นั่นแหละ มีน้ำนมเนาะ ไหนอะมันคือไข่เจียวหรือเปล่าคะทุกคน นั่นนะสิ วันนี้วันเสาร์เหรอคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ริน เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูปฏิทินด้วย หน้าตาเป็นไงอะ เฮ้ย เอ้ย อาหารบำรุงครรภ์ค่ะ จิ้งหรีด จริงๆก็น่าจะอร่อยใช่ไหมตามงานวัด <laughs> เคยกินกันหรือเปล่าคะ อืม ก็อร่อยอยู่นะ พุดดิ้งชอบ โห คุณภาพดีเยี่ยมเลยทุกคนค่ะ จะอ้วกอะแพ้ท้องหรือเปล่าคะ แพ้ท้องหรือเปล่า เดี๋ยวขอเข้าไปดูปฏิทินนะคะ อ่า วันเสาร์มีอีเวนต์แสดงความสามารถนะคะ วันอาทิตย์มี อ่า งานดาวจรัสฟ้าอวอร์ด งานนี้ที่พี่บอกว่าถ้า อ่า ภาพที่เราขายไปเมื่อกี้เป็นชิ้นงานโบแดงใช่ไหมคะ เราอาจจะสามารถไปงานเพื่อลุ้นรับรางวัลก็ได้ ก็เลยว่าจะไป หกโมงเย็นนะคะ โอเค เสิร์ฟอาหารเย็นมีอะไรบ้างคะ ซีซ่าซุปหอยลาย อ่า ไม่รู้จะกินอะไรดีอะ คือทำได้ทุกอย่างเลย เอาทูน่าอบแล้วกันเด็กๆจะได้กินง่ายๆหน่อย เชียร์ลงเปายังนอนอยู่อะ เอาไงดี เดี๋ยวจะหิวซะก่อน ตื่นก็ได้ ลุกจากที่นอนจะโมโหหรือเปล่า หิวสุดขีด <laughs> โอเค หมาล่า หมาล่า ลุกจากที่นอนมากินก่อน แล้วค่อยไปนอนดีกว่า เศร้านะคะ อืม เหนื่อยแล้วนะ ทำไมถึงยังไม่ได้นอน ขอเบอร์อีกแล้ว เช้าวันอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแห่งการกลั่นแกล้งค่ะ ซึ่ง เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนี่ย love มากเลย love ประเพณีนี้สุดๆเลยนะคะ เพราะงั้นเราจะแกล้งค่ะ การก่อกวนนะคะ หลอกจับมือด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้า แรงไปปะ เอ่อ ทำตัวบ้าบอใส่ <laughs> เฮ้ย จะมาแกล้งชูก้าเหรอ นี่ไง โอ้ย ช็อตเฉยเลย
Oh, Boy.
ขำใหญ่ ขำใหญ่ เขย่าขวัญนะคะ แกล้งมาแกล้งกลับไม่โกงสิ
Lube.
อ้าว ทำไมต้องผลักอ่ะ
Dufka.
ทำไมทำตัวบ้าบอคือการผลักเหรอคะ
Huh.
เอ่อ หลอกจับมือคืนเลยดีกว่า งั้นไม่ดีสิ งั้นก็ติดลบอะสิ
Huh. Shit.
อ้าว ทำไมอ่ะ งั้นต้องหลอกจับมือเฉยๆถึงจะไม่ติดลบ เพราะว่าเขาขำกันอ่ะ อ๋อ ชูก้าก็ love มากๆเลยนะคะ สำเร็จไหมอ่ะ อ๋อ โอเคค่ะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม สำเร็จแล้ว คิดแคทมาด้วย คิดแคทต้องมาแกล้งด้วย
Gorbakabo.
นี่สมรู้ร่วมคิดนะคะแกล้ง
Woza Ethne.
เอ็น แอนด์ เอ็มบ้างดีกว่า
Boy.
หลอกจับมือด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้า เศร้าเลย ฉันล้อเล่นหรอกนะแกล้งเล่นเฉยๆเองถ้าแกล้งแบบเมื่อกี้คือแบบติดลบเฉยเลยเนี่ย โกรธ <laughs> ไม่กล้าไปแกล้งละ เออจะแกล้งได้หรือเปล่าเนี่ย น้องแบบ เอ่อวิตกสุดๆเลย อ๋อ อยากออกจากบ้าน ไม่ได้แบบโกรธอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า โอเค สำเร็จนะคะ บอกความลับให้แล้วกัน อ๋อ มีนิสัย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ชอบออกจากบ้าน ชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ออกก็เลยรู้สึกกดดัน เดี๋ยวรอหกโมงเย็นนะคะ เราออกจากบ้านค่ะ เราจะไปงานอีเวนต์ พาลูกไปด้วย จริงอะ โอ้ ความลับตรงไหนน่ะ ไปที่เมืองเดลโซวัลเล่เลยนะคะ ไปงานอีเวนต์ค่ะ ต้องไปหมดนะคะ ทิ้งเด็กไว้ไม่ได้ ไม่มีวัยรุ่นดูแล ต้องเข้าใหม่นะคะ เพราะว่าอืมมันบล็อกอีกแล้ว โอเค กดผิดอ่ะ <laughs> ให้พุดดิ้งมาคนเดียวซะงั้น โอเค เดี๋ยวพี่รินจะเข้าสู่ วงการนะคะ ชั่วคราวแป๊บหนึ่ง พุดดิ้งเนี่ยมีชื่อเสียงที่ดีอยู่แล้ว เป็นชื่อเสียงเก่าแก่ตรงมุมนี้นะคะ เราจะก้าวเข้าสู่เลย ยังไม่เป็นที่รู้จัก อ๋อ ไม่เป็นไร แต่ว่าเข้าสู่วงการไปแล้ว เผื่อว่าเธอจะเป็นดาวเด่นดังนะคะ จะไปไหนพุดดิ้ง โอ้ คุณแม่คะ ไม่มีชื่อพุดดิ้งนะคะ <laughs> เอ่อ มี มีแต่คนดังๆทั้งนั้นเลย จะทำไมให้เสียเวลาก็ไม่รู้ โอ๊ย ปวดท้อง พุดดิ้งจะคลอดแล้ว part นี้เราก็จะคลอดลูกที่บ้านนะคะ ไม่ไปที่โรงพยาบาลแล้ว คลอดเอง ก็คิดว่าน่าจะได้แฝดสองเนาะ ก็คงไม่แฝดสามแหละ ฉันมีลูกร้อยคนแล้วยังทำไม่ได้เลย เย้ ได้ลูกสาว ตั้งชื่อน้องนูเทลล่านะคะ ชื่อนี้ก็มีน้องๆตั้งเข้ามาในไลฟ์ที่ไม่ได้ไลฟ์ไปในในเพจแล้วก็มี YouTube เนาะ <laughs> โอเค โอ้ แฝดหญิงค่ะ อีกชื่อหนึ่งนะคะ ขอตั้งชื่อน้องเนยถั่วค่ะ มาดูกันว่าจะน่ารักน่าชังขนาดไหน ฮะ เดี๋ยวนะ โอ้ my god ลูก มนุษย์ต่างดาว น้อง น้องมีตัวสีเขียว สีม่วง เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีลูก เก้าสิบเจ็ด คนแล้ว โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์